คุณขวัญน่าจะได้เอ่อสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของข้ออักเสบมานานพอสมควร
ค่ะ
เป็นเมื่อ
ปีห้าสาม
ห้าสามตอนนี้ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
สี่ปีผ่านไป
ค่ะ
ตอนเป็นห้าสามนั้นเป็นอยู่นานไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่เป็นคือเนื่องจากว่าเราก้าวลงจากบันไดแล้วจะมีเสียงดังกึกที่หัวเข่า
ขัดขัดเลย
กึกกึก ขัดเลยค่ะแล้วก็ปวดเลย แล้วก็พอปีห้าสี่เนี่ย <coughs> มันก็มีอาการเพิ่มขึ้น เราก็พยายามไปหาหมอคือหมอก็จะนัดทุกหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สามเดือนแล้วแต่อาการจนกระทั่งเมื่อปีห้าห้าค่ะ
ครับ อืม
คือจากเดิมที่มันปวด ข้างซ้ายอะนะคะ
ครับ
มันปวดมากขึ้นอาการคือข้อเข่ามันจะบวมแล้วก็
ร้อน
ร้อนแล้วก็
อืม
ปวดอย่างรุนแรง
ตลอดเวลา
ค่ะใช่
อืม
ก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้เลือกเอา จะต้องฉีดสเตียรอยด์โอเคไหม
อืม
ค่ะแล้ว
ฉีดเข้าไปในข้อเข่า
ฉีดเข้าไปในข้อเข่า ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยากฉีดแต่ว่าทีนี้เนื่องด้วยอาการปวดมันปวดมากนะคะ
อืม
เราหมอบอกว่าถ้าฉีดเนี่ยมันจะหายปวด
ครับ
ทันที
แต่
แต่ไม่ได้บอกว่าแต่หมอหายทันทีบอกว่าโอเคงั้นเราเอาเพราะว่าเราทนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ค่ะก็เลยหมอก็เลยฉีดสเตียรอยด์ให้หนึ่งเข็ม
นั่นคือวิธีการรักษาณ
ใช่ค่ะ
ณขณะนั้น
ณขณะนั้นที่มีอาการปวดมาก
มีถามต่อไหมครับว่าจะทำยังไงมันถึงจะหายปวดไม่เจ็บ
หมอบอกว่าก็แต่ว่าสเตียรอยด์ไม่ได้ หมายความว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยมันจะหายทันทีหรือว่ามันก็มันจะหายแบบว่าขาดเลยไม่มันอาการปวดมันจะกลับมาอีกได้อีก
แล้ว ดิฉันจะต้องฉีดสเตียรอยด์ไปตลอด
ก็ทีนี้ก็ยังคิดว่าต้องฉีดสเตียรอยด์ไปตลอดถ้าเกิดมีอาการปวดมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ยังไม่มีทางออกที่
ไม่มีทางออกค่ะใช
ชัดเจนอยู่ดีอาจารย์ครับปกติวิธีการรักษาด้วยการฉีดสเตียรอยด์ซึ่งเราคนไทยเริ่มจะมีความเข้าใจสเตียรอยด์กันบ้าง
่
จริงๆแล้วมันมีมีผลดีผลเสียยังไงในทางการแพทย์กับสุขภาพของเราบ้างครับ
จริงอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
คือในขณะที่ผู้ป่วยมีการอักเสบเกิดขึ้นคือปวดบวมร้อนแดงนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของการอักเสบนะคะถ้ามันมีการอักเสบอย่างมากแล้วผู้ป่วยทรมานเนี่ยมันไม่มีทางอื่นที่จะทำได้แล้วยกเว้นการฉีดสเตียรอยด์
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหมอเขาก็จะฉีดเข้าไปเพื่อบรรเทาอาการอันนี้ซะก่อน
ครับ
ให้ผู้ป่วยหายทรมานก่อนแล้วเขาถึงจะเริ่มการรักษา อาจจะฉีดยาเสริม น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าหรือว่าให้ทานยาที่ไปช่วยสร้างมวลกระดูก
อืม อืม
มวลกระดูกอ่อนอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วการฉีดสเตียรอยด์เนี่ยหมอเขาจะฉีดไม่เกินสองครั้งหรอกค่ะในแต่ละจุด
ครับ อ๋อ
ในแต่ละแห่ง
อือฮึของของคุณขวัญเหมือนกันไหมฮะ
ครั้งเดียวค่ะ
ฉีดครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
แล้วเริ่มหาทางออกให้กับตัวเองยังไงฮะ
ก็คือคุณหมอก็จะนัดไปหาไปตรวจอาจจะทุกสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่า ที่คุณหมอให้มาก็จะมีคือยาแก้ปวดนะคะยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ประเภทกลูโคซามีนที่บำรุงข้อเข่าค่ะ
อืม
ก็จะทานอันนี้เป็นประจำทุกสามเดือนก็จะไปหาหมอทีหนึ่ง
แต่ก็ยังมีอาการเจ็บ
ก็ยังมีอาการเจ็บ
แล้วปวดก็ยังมี
ก็ยังมีปวดอยู่ค่ะก็มี
บวม
ก็มีเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องการหมายถึงว่าเราทำงานมากเราเดินมากข้อเข่าเรามีการรับน้ำหนักมาก
อืม
มันก็มีอาการเกิดขึ้นมา
ก็ดูเหมือนยังไม่ดีขึ้นนะ คุณภาพชีวิตมันก็ยัง
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะก็แล้วแต่ใช่
จะเดินเยอะๆก็กังวลจะทำอะไรออกกำลังกายก็กังวล
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงฮะถึงจะแหม
ก็ ตอนหลังก็คือว่าเราเราเราเจ็บมากอะค่ะเราว่าอาการปวดมันเริ่มรุนแรงมากขึ้น เราจากเดิมที่เราเคยนั่งแบบห้องน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ก่อนจะลุกคือต้องแบบต้องหาอะไรจับให้มั่นแล้วค่อยๆพยุงตัวขึ้น
เอ่อแบบนั่งยองหรือว่านั่งราบ
นั่งนั่ง นั่ง นั่งโถค่ะโถชักโครกเนี่ยค่ะ
อ่านั่งราบนะฮะอ่าฮะก็ยังลุกยาก
ค่ะนั่งเอาค่ะ เนี่ย ยกยากมากแล้วมันจะปวดแบบทรมานมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
ใส่กางเกงก็ไม่ได้เพราะขาเวลาเรายกขึ้นเนี่ยมันก็จะปวด
โอ้
ค่ะ
ทรมานผมเคยเป็นเหมือนกัน นึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าคุณหมอแนะนำก็คือจะต้องผ่าเพื่อเปลี่ยนข้อเข่า
คุณหมอก็ยังไม่แนะนำเรื่องการผ่าค่ะเพียงแต่ให้ยาทานเฉย
ทำไมถึงถึงไม่แนะนำฮะไม่ถามคุณหมอ
ๆซึ่งซึ่งตอนแรกเราคือเราก็ไปหาคุณหมอหลายท่านตอนแรกเราไปหาหมอโรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
เรารู้สึกก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็เลยเปลี่ยนหมอใหม่
อ่ะ
ก็เหมือนเดิม
ก็เป็นเป็นทั่วทั่วไปอยู่แล้ว
ก็ทั่วๆไปเหมือนเดิม
คุณหมอก็เหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมให้ยาเหมือนเดิมกลูโคซามีนเหมือนเดิมค่ะ
แสดงว่าของของคุณขวัญอาจจะยังไม่รุนแรงถึงขั้นต้องเปลี่ยนข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์
คือมันอาจจะเป็นปวดเนี่ยเนื่องจากการอักเสบมากกว่า เพราะว่าใช้ข้อถูกไหมฮะ ถ้าเราพักข้อได้โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้ามีอาการอักเสบเนี่ยหมอเขาจะให้พักข้อไม่ให้ไม่ให้ใช้ทำงาน
อืม ครับ
จนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ แล้วค่อยทำแต่ว่ามันจะต้องเอ่อการขยับข้อมันจะต้องเป็นไปแบบไม่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแสดงว่าการเสื่อมเนี่ยมันยังไม่เยอะมาก เพราะว่าถ้าเสื่อมจนหมดเนี่ยหมอเขาก็จะแนะนำให้ผ่าแล้วค่ะ
ให้ทำทันที
ค่ะ
จนจนสุดท้ายมันปวดมากเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราก็เลยหยุดงานหรือว่าเราออกจากงาน
โอ
เพื่อที่พัก้เพื่อที่พักตัวเอง
อืม
ดีกว่าแล้วก็หลังจากพักตัวเองเนี่ยเราก็มาเจอ BIM เข้า
ครับ
ค่ะ เราเจอ BIM เมื่อประมาณตุลา
ก็ในวิกฤตก็จะมีโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะเจอที่ประมาณตุลาห้าสิบห้า
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่าเราเคยเห็นรายการนี้ที่ดรเสรีเป็น
พิธีกร
พิธีกรค่ะพูดถึงเรื่องน้ำมังคุด
อ่าฮะ ครับ
ตอนนั้นเราไม่เชื่อเลยบอกว่าอุ้ยกินน้ำมังคุดมันหายได้ยังไงค่ะ
อืม
แต่เพราะว่า เราก็บอกว่า ก็ลองดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะหายหรือไม่หายก็โอเค แล้วก็มาฟังอาจารย์บรรยายด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมต้องกินตัวนี้เพราะอะไร
คงลองมาเยอะแล้วล่ะ
ก็จริงๆเราอยากหายเพราะว่าถ้าเราปวดขามากๆมันจะเจ็บและมันทรมานมากจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยทานสูตรสีชมพูอะค่ะ
ลองเลย
ลองเลยค่ะ
สูตรยังไงฮะ
ก็ทานเอ่อสามวันแรกค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็เป็นวันละสองเม็ด
ยังเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเองเหรอฮะ
สามวันแรก ค่ะ
โอ้นี่แสดงว่ายังไม่ปวดมากนะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่า เห็นบอกให้มีการปรับตัวเองก่อน
อ๋อ
เพราะเพราะยังไม่เคยทานผลิตภัณฑ์เสริมมาก่อน
อ่าฮะสามวันแรกเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็พอหลังจากวันที่สี่ก็เป็นเช้าสองเย็นสอง
แล้วทานอยู่นานไหมครับ
ทานอยู่ประมาณสิบห้าวันครับเนื่องจากตรงช่วงที่ทานเนี่ยมันจะมีอาการหนึ่งคืออาการที่เราตึงจากจากสะโพกเอวเนี่ยค่ะจนกระทั่งถึงถึงปลายเท้าคือถึงถึงส้นเท้าคือเอ็นร้อยหวาย มันจะตึง
ข้างที่เจ็บด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พอทานไปสิบห้าวันเนี่ยอาการตึงมันหายไปเลย อยู่ๆก็หายไปเลยแล้วเราก็
นี่แสดงว่าจดจ่อ แล้วก็สังเกตอาการ
ก็คือตอนแรกเราก็มันคืออาการตึงนี้มันคือตึงทุกวันอยู่แล้วนะคะพอเราก็ทานไปเรื่อยๆเอ้ยสิบห้าวันเอ้ยวันนี้ทำไมหายตึง
อืม
แล้วเราก็แปลกใจ
อันนี้ร่วมกับยาหมอที่ให้อยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะยกยาหมอด้วย
อ่าอาอาจจะยังอาจจะยังตอบไม่ได้นะอาจจะเป็นเพราะยาหมอที่ให้มาทานด้วยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็ตอนหลังก็คือไปหาคุณหมออีกคุณหมอก็บอกว่าเอออาการก็ดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์คุณหมอก็ไม่ให้ยาพวกแก้ปวดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ ค่ะอาจารย์บอกว่าโอเคดีแล้วล่ะ
อืม ใจชื้นเลยสิ
แต่ซื้อแล้วได้ดีค่ะ
ก็กลับมาต่อเลยไหมฮะ
ต่อค่ะก็ทานไปทั้ง ตั้งแต่เดือนเดือนเอ่อพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรา
อืม
ประมาณสี่เดือนค่ะถึงกุมภาค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีอาการอักเสบคือไม่มีอาการบวมไม่มีเข่าไม่ไม่ร้อนอีกเลย
สี่เดือน
ค่ะสี่เดือน
อาการดีขึ้นโอ้นี่แสดงว่าออกผลค่อนข้างจะช้านิดนึงไหมครับอาจารย์ คืออาการของคุณคุณขวัญอาจจะรุนแรง
สี่เดือนนี่ค่อนข้างจะช้า
ช้านะฮะอาจารย์อ่า
ช้ามาก
เออ
มาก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 
เป็นเพราะปริมาณในการการทานน้อยน้อยเกินไปใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ
เออ
น้ำหนักตัวเยอะค่ะ
อาจจะเป็น
อ๋อ
อันนี้
ใช่
น้ำหนักด้วย
น้ำหนักด้วยค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ใช่
นะฮะ
ครับ ก็ตามปกติแล้ว เราจะสังเกตอาการดีขึ้น ในวันที่สิบห้า
ครับ
ไม่ช้ากว่าวันที่สิบห้า
อืม
แต่มันจะหายสนิทหรือไม่หายสนิทหายขาดไม่ขาดก็ขึ้นอยู่กับอาการว่าหนักขนาดไหน
อืม
ที่ผมบอกว่าวันที่สิบห้าก็เพราะว่าการทดสอบของเรามันวัดที่วันที่สิบห้า
ครับ
บางคนอาจจะหายไปวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สิบเราก็ไม่รู้นะครับแต่เพราะการทดสอบของเราเราเจาะเลือดผู้บริโภคที่เป็นอาสาสมัครในวันที่สิบห้าแล้วก็มาตรวจดู
อืม ครับ
แล้วก็ดูว่าไอ้เม็ดเลือดขาวที่มันหลั่งเยอะไปที่ทำลายข้อเข่าของเราตอนนั้นน่ะ
อืม
มันลดลงไปหรือเปล่านะเราเราก็ได้ความว่าวันที่สิบห้ามันลดลงชัดเจนนะครับลดลงชัดเจน
ครับ
ก่อนที่ผมจะพูดต่อไป ในขณะนี้พอเราพูดถึงกลไกในการออกฤทธิ์ของสิ่งที่เราบอกว่าเป็นอาหารเสริม เมื่อเราเจาะเข้าไปถึงระดับโมเลกุล เจาะถึงไประดับว่ามันออกที่เซลล์อย่างไรมันฟังดูเหมือนว่าเรากำลังทดลองยานะครับ
อืม
หลายๆคนก็บอกเอ๊ะนี่มันมันเป็นยาหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็อยากจะเน้นว่าสิ่งที่เราใส่ในแคปซูลเมื่อว่าสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เมื่อมันออกฤทธิ์ในลักษณะที่ทำให้หายอย่างรวดเร็วอย่างนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่ามันทำได้อย่างไร
มีสารอย่างอื่นลงไปไหม
นักวิทยาศาสตร์อย่างเราต้องตอบได้ว่ามันทำได้อย่างไร หลายๆคนก็บอกอ๋อสงสัยใส่สเตียรอยด์ละมั้ง
ครับ
แอบใส่สเตียรอยด์เหมือนกับลูกกลอนทั้งหลายแล้วหรือเปล่านะครับเราก็ต้องยืนยันว่า มันไม่มีแน่นอนเพราะเรามันเป็นเป็นจริยธรรมจรรยาบรรณของเราอยู่แล้วที่จะไม่ทำเช่นนั้นแต่แล้วมันจะหายไปอย่างไรล่ะเราก็เลยเอาอาสาสมัคร
อืม ครับ
มา
อืม
กินสี่แคปซูลต่อวัน
ครับ
แล้วก็เป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู
อืม
แล้วเราก็มีความรู้ว่าถ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันหลั่งสารสามตัวเนี่ยมันเยอะไปมันก็จะทำให้เกิดอาการเสื่อมและข้อเสื่อมและข้ออักเสบนะครับ
ครับ
สารสามตัวที่พูดถึงนะครับก็คือเนี่ยนะฮะครับเดี๋ยวกลับไปนิดนึง อ่ะนะครับสารสามตัวที่พูดถึงซึ่งหลั่งจากเม็ดเลือดขาวมากไปก็คือ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก interleukin สิบเจ็ดนะครับสามตัวนี้แหละถ้าหากมันหลั่งแต่ปริมาณพอเหมาะมันก็ดีสำหรับร่างกายคือมันช่วยให้ร่างกายต้านสร้าง
ครับ
ภูมิต้านทานให้กับเราแต่ถ้ามันมากเกินไปเมื่อไหร่มันโจมตีตัวเราเอง
อืม ครับ
มากเกินไป
เหมือนแพ้ภูมิตัวเอง
ก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับแล้วนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งเราเป็นตัวควบคุมให้กินแป้งแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็วัดดูระดับมันก็ได้แค่นี้นะครับส่วนคนที่เราให้กินแคปซูลสีชมพู สิบห้าวันเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับมันหลังแค่นี้เองนะฮะประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบมั้ง
ครับ
นะฮะอีกอันนึงก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกอันนึงก็ interleukin สิบเจ็ดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันลดลงไปชัดเจนอย่างเนี้ยมันต้นเหตุของการอาการอักเสบเนี่ยมันหายไปนะฮะมันวันที่สิบห้าเนี่ย
ครับ
ไม่มีทางเลยที่จะรู้สึกว่าไม่ดีขึ้น
อย่างของคุณขวัญเองทุกวันนี้ดีขึ้น
หลังลดอาหารเสริมลงแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ทานอีกเลยแต่เราไปทานตัวที่เป็นสีสีเขียว
อืม
แล้วก็น้ำมังคุดด้วยบางครั้งค่ะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
อาการปวดแบบทรมานไม่มีอีกเลยแล้วก็อาการอักเสบแบบบวมแดงก็ไม่มีไม่แบบที่ร้อนก็ไม่มีค่ะ
อาการตึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลยค่ะ
ทั้งๆที่น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยนะ
น้ำหนักก็ไม่ลดลงด้วยแต่ว่าคือแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีสัญญาณอย่างหนึ่งถ้าเราน้ำหนักเยอะเยอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าถ้าถ้าเกิดมีอาการเริ่มอาการตึงเข่านิดๆเราเริ่มรู้ว่าน้ำหนักเราเริ่มเริ่มมากขึ้นแล้ว
<laughs> อืม เป็นตาชั่งไปเลยนะ <laughs> อ้าวขอบคุณมากครับคุณขวัญครับ
ขอบคุณค่ะ